อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เป็นที่ฮือฮากันนะครับหลังจากที่เกมอัปเดตมาเมื่อวานนะครับก็มีด่านใหม่เข้ามาเป็นสกายแลนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นสกายแลนด์จริงๆแล้วฟีเจอร์บอกเลยว่าสะเทือนทั้งวงการกันเลยทีเดียวนะครับกับการชนะรูปแบบใหม่นะครับสร้างสกายแลนด์เพื่อชนะนะครับและอีกอย่างนะครับด่านตัวที่เข้ามานะบล็อก skill เนรเทศไว้นะครับใส่ไปก็ไม่ออกโอ้โหคือทีแรกอะผมคิดว่าเออถ้าเราสร้างสกายแลนด์อ่ะเนรเทศเราจะไม่ออกนะครับแต่ไม่ใช่เว้ยผมเอาไปลองเล่นแล้วถึงแม้เราจะได้เล่นคนสองเราใส่เนรเทศไปเรายังไม่มีสกายแลนด์เลยเนี่ยเนรเทศมันก็ไม่ออกเว้ยนะครับคือมันมันบล็อก skill นี้ไปเลยนะบอกได้เลยว่าน่ากลัวจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีนะครับด้วยความที่เนรเทศมันไม่แสดงผลนะครับเราก็จะมาจัดเซตคนแรกแบบจัดเต็มไปเลยนะไปประเดิมการชนะแบบใหม่ก็คือสร้างสกายแลนด์นะครับอย่างที่หลายคนรู้ดีนะเป็นที่ฮือฮากันนะตัวเกรียนๆเนี่ยจะเป็นพวกพื้นที่น้ำนะครับหรือพื้นที่บอสซัมซิริอุสอะไรพวกนี้ที่มันสร้าง land ดีๆครับที่จริงมันจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับขอแค่มัน combo สร้าง landmark ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ combo โดดได้บ่อยๆเออมันจะโกงมากและทอยบ่อยยิ่งดีนะครับวันนี้เนี่ยตัวเกียนอย่างที่เรารู้จักกันดีนะผมก็จะจับเมเลียวมาลองเล่นให้ดูนะครับอันนี้เป็นที่ฮือฮากันมากเพราะว่าทอยมันเยอะนะครับสร้างพื้นที่น้ำ combo dimension โดดได้รัวๆเพราะว่าเนรเทศไม่มีผลนะบอกได้เลยว่าทอยคนแรกโอกาสชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันจะพลาดก็ตอนที่ skill ตัวมันเองไม่ออกนี่แหละนะครับเดี๋ยววันนี้มาลองเกียนกันและนอกจากเมเลียวนะผมก็ได้ลองจัดเซตเล่นๆอยู่หลายตัวนะเดี๋ยววันนี้เล่นให้ดูสักสามตัวแล้วกันนะก็จะเป็นผีเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่น้ำสร้าง landmark ได้เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนจะกลับมาเล่นได้แล้วขอแค่ทอยคนแรกก็ชนะได้เหมือนกันนะครับอีกตัวผมก็จะเป็นแกะแล้วกันนะครับแกะตัวนี้โดดสร้าง landmark สองหลังนะครับแต่ข้อเสียของแกะเนี่ยก็คือมันไม่มีทอยต่อเนี่ยแหละนะครับมันมีดีแค่สร้าง landmark เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะหาของมาอุดรอยรั่วให้มันนะครับและจี้เกียนที่ผมจะเอามาเล่นในด่านใหม่เนี่ยหลายคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะก็น่าจะเห็นหน้าปกไปแล้วว่ามันคือจี้อะไรนะผมก็จะเอาเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้ตัวนี้มานะเป็นจี้ที่แบบสมัยโบราณโบราณเขาเล่นกันมาเลยนะมันคือ skill เมืองผุดแล้วก็มีย้ายกลับเมืองและทอยต่อนะครับ skill เกียนของมันคือไอ้ทอยต่อตัวนี้นี่แหละเงื่อนไขของมันเนี่ยก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส สี่สิบเซนย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและเมื่อย้ายกลับไปนะจะมีโอกาสทอยอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นถ้าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยออกในการทอยที่สามของเรานะบอกได้เลยว่า combo รัวๆนะครับและแถมไอ้ skill นินจาก๊อปปี้ตัวนี้เนี่ยมันออกตอนที่สร้างสกายแลนด์ด้วยนะครับตอนที่สร้างสกายแลนด์ skill นี้จะมีโอกาสติดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะเพิ่มไป สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าถ้าเอาไปใส่กับตัวที่สร้างแลนด์มาร์คดีๆอ่ะ ดึงกลับเมืองสร้างสกายแลนด์ได้สองหลังในการทอยเดียวเป็นจี้ที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าออกดีๆเกรียนแน่นอนนะครับอ่ะแล้วถามว่านอกจากไอ้จี้ตัวนี้มีอะไรเกรียนอีกไหมนะครับแน่นอนก็จะเป็นจี้พวกทอยต่อทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นหมวกฟาโรที่มันทอยต่อได้นะครับหรือไอ้รถบัสเบรกแตกเอามาเล่นแล้วสร้างแลนด์มาร์คและได้ทอยต่อบอกได้เลยว่าเกรียนมากนะครับและอีกอย่างที่สำคัญเลยคือแท็กซี่นะครับแต่แท็กซี่หลายคนอาจจะหายากไงนะครับอาจจะเล่นตามไม่ค่อยได้นะครับก็เอาจี้พวกนี้ไปลองดูไอเนี่ยผมสุ่มได้ฟรีก็มีนะครับอันนี้เปิดได้ฟรีจากกล่องสุ่มจี้ปกติหรือไม่ก็หมวกฟาโรรถบัสเบรกแตกอะไรพวกเนี้ยก็ยังหาได้ในทุกวันนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีแท็กซี่ก็หาจี้พวกเนี้ยไปแก้ขัดได้อยู่นะเอามาประยุกต์ใช้ก็ถือว่าเกรียนได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีแท็กซี่ก็ได้นะแต่แท็กซี่อ่ะมันเกรียนตรงที่มันออกทีเดียวได้ทอยสามรอบนี่แหละนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเล่นตามนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมลองกับเมเรียวก่อนแล้วกันนะถ้าใครมีรถบัสเบรกแตกเนี่ยก็สามารถใส่แทนรองเท้าโครได้เลยนะครับบอกเลยว่าถ้าใส่แล้วไอ้รถบัสเบรกแตกเข้าไปเนี่ยเกรียนสุดๆแล้วเมเรียวทอยเป็นล้านบอกเลยว่าเกรียนของจริงเลยนะป่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะจ๊ะด่านที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็แน่นอนต้องเป็นด่านใหม่อยู่แล้วเพราะเราจะมาชนะแบบสกายแลนด์นะครับวันนี้เดี๋ยวเล่นห้อง สิบ เอ็ม แล้วกันนะเพราะว่าความต่างของห้อง สิบ เอ็ม กับแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับที่จริงก็ไม่นิดเท่าไหร่นะครับคือการชนะในลีกอ่ะถ้าเป็นด่านนี้นะครับการชนะของมันจะอยู่ที่ เจ็ดสกายแลนด์ปะต้องสร้างถึงเจ็ดหลังเชียวนะครับเนี่ยมันเขียนอยู่นะครับแต่เท่าที่ผมดูอ่ะมันไม่ได้มีแค่แชมเปี้ยนลีกที่ต้องชนะโดยซื้อเจ็ดหลังนะครับไอ้ทัวร์นาเมนต์ก็เหมือนกันนะผมลงทัวร์เมื่อวานเนี่ยสร้างห้าหลังไม่พอนะครับเหมือนจะต้องสร้างเจ็ดเหมือนกันเอออันนี้ อันนี้ใครเป็นบ้างนะครับแต่ของผมอ่ะสร้างห้าหลังมันมันไม่วีคให้นะแต่ถ้าเป็นห้องธรรมดา สิบ เอ็ม ห้า เอ็ม อะไรพวกเนี้ยก็ห้าหลังนะครับห้าสกายแลนด์ก็เพียงพอแล้วบอกได้เลยว่าห้าสกายแลนด์เมเรียลคือสร้างเร็วมากแต่ถ้าเป็นพวกแชมเปี้ยนลีกหรือว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยที่มันต้องสร้างเจ็ดหลังเนี่ยอาจจะต้องพึ่ง skill ที่มันออกดีๆหน่อยนะครับอาจจะ weak ได้ลำบากขึ้นเอออันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นความเกรียนสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะเกรียนจริงๆเนี่ยต้องหวังพึ่ง skill ให้มันออกดีๆในโหมดแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ทัวร์นาเมนต์แต่วันเนี้ยเดี๋ยวผมมาลองแบบห้าสกายแลนด์ให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็นด่าน สิบ เอ็ม ธรรมดานะครับเซตประมาณนี้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าจี้เกียนของเราที่เอามาเกียนในวันนี้จะ combo ดีแค่ไหนมาผมขอคนแรกนะครับ
ดูกัน
meta คนแรกถือกำเนิดแล้ว
ได้เล่นเป็น
โอ้โหได้เล่นคนที่สองแบบนี้ลำบากนะลำบาก ทำไมถึงลำบากรู้ไหมเพราะว่าเขาจะสร้างสกายแลนด์และทำให้เราเนี่ย combo ลำบากนะครับ ถ้าเราได้คนแรกอะโดดสบายเลยนะ แต่มาดูกันว่าเขาจะสร้างสกายแลนด์ได้ไหมนะถ้าสร้างไม่ได้ผมบอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอนนะ
ปกพื้นที่พิเศษ
เออเมืองผุดไปนะครับ เยี่ยมเขาน่าจะสร้างสกายไม่ได้นะเนี่ย โอ้โหเบิ้ลลงคุกไป เยี่ยมนะครับเราก็สไลด์มาก่อนเลยนะผมเล่นตรงนี้แล้วกัน สไลด์นะครับวางแมงกะพรุนไว้ตรงนี้ สร้างสกายดึงโอ้โหดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับผมทอยสิบสองถอยหลังไปก่อนตอนนี้ได้หนึ่งสกายแลนด์แล้วนะครับจากการสไลด์ยังไม่ได้ทอยนะนี่คือความเกรียนของเมเรียวนะครับ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ปึ๊บ สร้างสกายแลนด์ดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับเราเหลือทอยอีกสองครั้ง ลงพื้นที่น้ำ dimension ไม่ออก สร้างดึงกลับเมืองไปที่ landmark ตรงนี้นะครับ แล้วก็เออสร้างสกายแลนด์สี่หลังแล้ว ทอยดอกสุดท้ายนะพื้นที่น้ำออกทอยสามถอยหลัง ออกห้าไม่เป็นไรนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ลงตรงนี้ และสร้างสกายแลนด์จบแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะ ถ้าได้คนแรกยิ่งเกรียนนะครับอันนี้คือห้าสกายแลนด์คือง่ายมากถ้าห้าน่ะถ้าเจ็ดก็อาจจะลำบากกว่านี้นะครับแต่ว่าเมเรียลมันก็ทำได้อยู่นะแต่ของต้องออกดีๆเลยนะครับมา meta คนแรกถือกำเนิดนะครับคนแรก
ใครจะได้เล่น
เยี่ยมนะครับแบบนี้สบายเลยไม่มีเนรเทศนะครับถึงใส่มาก็เรียบร้อย ไม่ออกนะครับ อ่ะเราสไลด์ก่อนเลยนะ สร้างสกายแลนด์ฟรีไปก่อนหนึ่งที่นะครับ dimension ออกเหรอไม่เอานะครับ เฮ้ยทำไมสร้างสกายแลนด์เราไม่ออกวะไอชิบหาย ปกติสไลด์มามันจะได้หนึ่งสกายแลนด์แล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไร อ๋อ dimension เราออกเราเลยไม่ได้สร้างนะโอเคผมกดสร้างสกายแลนด์จี้ ดึงกลับเมืองมาสร้างสกายแลนด์อีกหลังนึงครับเป็นการสร้างสกายแลนด์สองหลัง เรียบร้อย ได้สองหลังแล้วนะครับ จากการใช้จี้ดึงตัวเองกลับมานะ dimension dimension ไม่ออกดึงตัวเอง ดึงตัวเองยังไม่ใช้ดีกว่านะครับอันนี้เราทอยไปกี่ทีแล้วเนี่ย โอเคทอเราทอยครบแล้วนะทอยสามไปหนึ่งที ดอกนี้ถ้า dimension ออกหวานเจี๊ยบนะครับ dimension เยี่ยม
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็สร้าง dimension มาตรงนี้ครับ ใช้จี้ดึงกลับเมืองสวยดึงกลับเมืองกลับมาสร้างสกายแลนด์และชนะไปเลยนะครับ ไม่มีเนรเทศก็แบบนี้เลยนะ คือมันไวมากนะครับ
นักลงทุน
และถึงผมชนะไม่ได้เมื่อกี้ผมยังได้ทอยต่อจากการได้กลับเมืองมาอีกนะครับหรือไม่ก็ทอยต่อของเมเรียลหกสิบโอ้เกรียนนะครับมาขอคนแรกไม่ขออะไรมากแล้วคนแรกคือ number one เยี่ยม เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะจัดเซตอะไรมาไม่มีทางรอดนะครับถ้าของออกดีๆคือชนะเลย อันนี้ก็คือห้อง สิบ เอ็ม ธรรมดานะครับ อ่ะ โอเคสร้างสกายแลนด์ได้และหนึ่งสกายแลนด์ฟรีๆนะครับผมจะทอยกลับหลังไปเล่นหลังออโรรานะครับ รับการร้อยมา
เสี่ยงดวง
ลงพื้นที่น้ำสร้างเมือง Dimension ออกไหมออกเยี่ยมนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
Dimension ออกเราลงสร้าง landmark ใหม่ สร้างสกายแลนด์ดึงกลับเมือง ดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับ เราทอยสองอีกหนึ่งที
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
Dimension เยี่ยม โดดเลยนะครับ เนเทศทำอะไรเราไม่ได้นะ เรียบร้อยดึงกลับเมือง โอ้โห ดึงกลับเมืองไม่ออกดอกสุดท้ายผมไปสิบเอ็ด
ตกพื้นที่พิเศษ
จังหวะนี้ผมลงสร้าง landmark ใหม่ Dimension
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
Dimension นะครับ สร้างสกายแลนด์ดึงกลับเมือง เรียบร้อยเลยนะครับ ห้าสกายแลนด์แล้ว ครบแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใช้ทอยต่อเลยนะ คือเถื่อนมากนะครับ อันนี้ก็สำหรับเมเรียลคือรู้กันดีอยู่แล้วมันมันเถื่อนนะครับ มันมีทอยเยอะมันมีสไลด์นะครับ แถมเอามา combo Dimension กับดึงกลับเมืองเนี่ย บอกได้เลยว่าสร้างทีละสองสกายแลนด์นะครับ คือมันไม่ไหวจริงๆนะถ้าถ้าห้าสกายแลนด์อ่ะชิวๆอยู่แล้วนะครับ มาถ้าเป็นห้าสกายแลนด์เดี๋ยวเรามาดูที่สองตัวนี้บ้างนะครับ ผีเสื้อสมุทรนี่โอ้โหผมรู้สึกพลาดยังไงไม่รู้นะผมอยากแลก costume มันมา ตัวเนี้ยคอสของมันคือคอสทอยต่อนะครับ โอ้โหเสียดายรอบที่แล้วผมแลกคาเมนมานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ จี เอ็ม ผมขออีกสักกล่องได้ไหมนะ ผมอยากจะได้ costume ตัวนี้มาเล่นนะ เป็นคอสทอยต่อ ผีเสื้อสมุทรร่างเดิมเลยนะครับ ตัวเนี้ยตก meta ไปนานแล้วก็จริงนะ แต่ถ้าเอามาเล่นด่านเนี่ย ถ้าสร้างแค่ห้าสกายนะ ตัวนี้ก็ยังชิลอยู่นะ ของออกดีๆก็พอมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ สำหรับผีเสื้อ อาจจะไม่ได้เกรียนเท่าเมเรียลแต่ผมบอกเลยใครไม่มีเมเรียลและมีตัวนี้อยู่ก็เอามาเล่นแก้ขัดได้อยู่เหมือนกันนะครับเซตผมก็จัดเป็นประมาณนี้นับโดยใส่จี้เกียนของเรามา combo กับ Dimension บอกเลยว่าสุดเหมือนกันนะครับ มา meta ทอยคนแรกนะครับ
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
ผมขอก่อนเลย โอ้โหได้เล่นคนสองอย่าสร้างสกายแลนด์นะพี่ผมขอร้อง ถ้าเขาสร้างสกายแลนด์น่ะเราจะลำบากนะครับ เพราะว่า ดึงกลับเมืองกับ Dimension เราอ่ะจะจะใช้ลำบากนะครับ ถ้าเราใช้ก็มีโอกาสไปบ้านเขาเลยอะ
สิบสอง
แต่ผมไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เท่าที่ผมลองโดดดูอะผมเคยลองโดดสองครั้งแล้วมันไม่โดนเรียกไปนะครับ แสดงว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ อาจจะห้าสิบ ห้าสิบมั้งหรืออาจจะหกสิบ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้ถามทางเกมดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว อย่ากลับมานะ อย่ากลับมานะ เออ สวย เขาไม่สร้างสกายแลนด์ครับ โดน มา อันดับแรกผมก็ สิบสอง ถอยหลังไปก่อนแล้วกัน
สิบสอง
ถ้า skill ออกดีๆ บอกได้เลยว่าผีเสื้อ weak ได้เลยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
weak โดยสกายแลนด์นะ Dimension สวย
สร้างแลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
ดึงกลับเมือง โอ้โห ดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับ ผมสาดสิบสองไปก่อนเลย
สิบสอง
อันนี้ถ้ามี costume ทอยต่อนี้แจมๆเลยนะครับ Dimension โอเค
สร้างแลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
ดึงกลับเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหดึงกลับเมืองไม่ออกเพิ่มไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับดอกนี้ สาม เยี่ยม
สาม ตกพื้นที่พิเศษ
Dimension อ่ะ ดึงกลับเมืองออกดอกนี้ผมหมดทอยแล้วนะ ได้กลับไปเมืองใหม่ครับ สร้างสกายแลนด์และได้ทอยต่ออีกหนึ่งครั้งและเหลืออีกแค่สกายแลนด์เดียวบอกได้เลยว่าชิลมากนะครับ ผมทอยแปด
แปด
ได้ทอยต่อนะครับ ดึงกลับเมืองเลยได้ทอยต่อโอเค Dimension กลับมา
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมลงหลังเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็สร้างสกายแลนด์จบเลยห้าสกายแลนด์ชิวๆนะครับ กลับเมืองได้ทอยต่อ จี้เกียนของเรานะครับ
ลงทุน
มาขอคนแรกเช่นเคยนะครับ ถ้าออกตรงจังหวะเนี่ยได้ทอยต่อคือโอกาสชนะง่ายมากนะครับ แต่บางครั้งมันอาจจะออกไม่ตรงจังหวะเรานะ อันนี้ก็ ลำบากหน่อยนะครับ มาคราวนี้เราได้เล่นคนแรกเราก็เล่นเลย
สิบสอง
สิบสอง ไปก่อนนะครับ โดดได้เลยนะที่จริงอ่ะในประเทศไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาขัดขวางการทำงานของเรา Dimension สวย
สร้างแลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
โอเค สร้างสกายแลนด์ดึงกลับเมือง ดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับ ทอยสองไปก่อน
สอง
Dimension เยี่ยม
แลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
ดึงกลับเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
ดึงกลับเมืองไม่ออกนะครับ ดอกนี้ทอยครั้งสุดท้ายแล้ว สิบเอ็ด ออกเก้าไม่เป็นไร Dimension โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
จังหวะนี้ผมจะใช้ดึงกลับเมืองเพื่อทอยต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ กลับเมืองโอเค ตอนนี้ผมมีสามสกายแลนด์แล้ว ผมกลับมา สร้างอีกเป็นสี่สกายแลนด์และเหลือครั้งสุดท้ายได้ทอยต่อนะ บอกได้เลยว่า แจมสิบสอง จัดไปออกเบอร์สิบไม่เป็นไรนะครับ สร้างแลนด์มาร์คต่อ
เสี่ยงดวง
และสร้างสกายแลนด์จบเลยครับห้าสกายแลนด์นี่ได้กลับไปอีกรอบหนึ่ง เกรียนนะครับไอจี้ตัวนี้เนี่ยใครมีผมบอกเลยว่าเอามาจัดเซตกับอะไรก็ได้นะ จะเป็นเมเลียวหรือจะเป็นผีเสื้อนะครับ ขอแค่แบบตอนสร้างสกายแลนด์และโดนดึงกลับเมืองได้อะมันจะสร้างสองสกายแลนด์นะครับเอามา combo กับ Dimension ที่ขยาย land ไว้แล้วเตรียมสร้างสกายแลนด์ได้เลยนะครับ อันนี้เกรียนนะครับใครที่ไม่มีจี้แท็กซี่ไม่ต้องเสียใจนะครับไอ้นี่ก็เกรียนเหมือนกันอ่ะเรามาดูที่แอคเนท่ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ขยาย land ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงก็คือ เอ่อการทอยมันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูว่าไหวหรือเปล่าห้าสกายแลนด์ผมว่าแกน่าจะทำได้อยู่มั้งนะครับ จัดมา อันนี้ก็คือห้าสกายแลนด์นะครับจัดไปมาเราเจอเมเรียวนะครับบอกเลยว่าอย่าให้เขาทอยก่อนเด็ดขาดนะครับใบไหนใบแรกวะโอ้โหใบนั้นใบแรกอุ้ยแย่งกันจับใบแรกนะครับโอ้โหแล้วก็มีรถบัสเบรกแตกด้วยนะอันนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทอยต่อนะบอกเลยว่าของเกรียนจัด โอ้อันนี้เรานั่งดูเลยครับ เนี่ยเมตาทอยคนแรกมาแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้กันวีคก็เอาไม่อยู่นะถ้าสมมติมีการวงกันวีคอะไรที่มันกันตัวนี้ได้เนี่ย มันจะดีกว่านี้นะครับ แต่นี่คือใครทอยคนแรกคือ โอ้โหคือเราเราทอยคนสองไม่มีโอกาสเล่นเลยนะครับเนี่ยเขาโดดเอาโดดเอาเลยเนเทศเรา ไม่มีนะครับ ถึงใส่มาก็ไม่ออก เขาได้สองสกายแลนด์แล้วอะ เอ้ยหมวกไม่ออกทอยเบิลได้ไงเนี่ย ผมบอกเลยสั่นสะเทือนมากตอนนี้ meta เกมเรานะครับ เราต้องมานั่งคุยเรื่องการจัดเซตใหม่แล้วนะครับด้วยความที่มันชนะแบบนี้ได้อะ เนรเทศก็ไม่สำคัญนะครับ เปลี่ยนแปลงเซตครั้งครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเนรเทศไม่ใช้ไม่ได้นะ และเหมือนออฟออกเกาะจะใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ
แลนด์มาร์ค
ผมเคยเอาออฟออกเกาะเข้ามาและเกมมันแจ้งเตือนว่าแบบเอาเข้าไม่ได้นะครับเอาเข้าไปมันไม่แสดงผลนะ โอ้โหดูเขาได้ทอยต่อแล้วรถบัสเบรกแตกเขาออกหนึ่งทับสอง อืมอันนี้ใครมีเนี่ยบอกได้เลยว่าเกียนนะครับเอามาเล่นได้เลย แต่ดีหลักผมไม่มีให้ดูนะครับมีแค่ไอ้นี่เนี่ยแหละ กับจี้แท็กซี่นะครับที่มันเกียนนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ไม่เป็นไรใครไม่มีจี้แท็กซี่ก็ตามนี้แล้ว นอกเหนือจากจี้แท็กซี่เนี่ยยังมีจี้ตัวที่ผมเล่นแล้วก็รถบัสเบรกแตกแล้วก็หมวกฟาโลอยู่นะครับเป็นทางเลือกให้คุณ เออ ไม่จำเป็นต้องเอาแท็กซี่ก็ได้นะครับ
ชนะแล้วเชียว
ขอคนแรกนะครับไม่ขออะไรมากจัดมา
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เออเนี่ยแหละใบแรกนะครับจัดมาเนรทงเนรเทศไม่สนแล้วโดดเลยแกะน้อย โอ้โหคอตูมไม่ออกไอ้จิ๊บหายเอ้ย แล้วเราจะคอมโบยังไงนี้
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะคอตูมไม่ออกเราก็จะลำบากหน่อยนะแปนเยี่ยม สร้างแลนด์มาร์คและอัญเชิญแกะนะครับ
สร้างแลนด์
จัดโอลิมปิก
โปรดเลือกพื้น
จังหวะนี้ผมสร้างสกายแลนด์จะได้ดึงกลับเมืองหรือเปล่านะครับ ดึงกลับเมืองได้สร้างสกายแลนด์สองหลังนะครับ นี่คือการทอยเดียวนะบอกเลยว่าเล่นกับแกะก็แจ่มเหมือนกันนะครับ โอ้โห ไม่แม่น
ตกพื้นที่
ไอชิบหาย ดึงกลับเมืองออกให้หน่อยอยากทอยต่อนะครับเยี่ยมผมได้ทอยต่อแล้ว
ตาฉันแล้ว
เยี่ยมได้ทอยต่อนะครับแบบนี้ ทอยสองไปหนึ่งที
สอง
อ่ะผมจะไม่ใช้แปลนแล้วผมจะสร้างสามหลังตรงนี้นะครับ
โปรดเลือก
ดึงกลับเมืองไม่ออกนะแต่ผมจะได้เชิญแกะอยู่นะครับ เชิญแกะ และเราจะได้สร้างสกายแลนด์ใหม่นะครับมีโอกาสที่ดึงกลับเมืองเราจะออกอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับดึงกลับเมืองออกกลับไปได้ทอยต่อและสร้างสกายแลนด์อีกหนึ่งหลังแล้ว เกียนปะล่ะ เกียนเกียนนะครับเนี่ย สิบสองไปเลย ที่จริงอยากทอยสี่นะครับเอาชัวร์
สิบสอง
อ่ะทอยต่อก่อลอยฟ้ามันเลือกลงไม่ได้นะครับอันนี้ลืมบอกไปแปน เยี่ยม ปึ๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
เชิญแกะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างสกายแลนด์อ่ะจัดโอลิมปิกสร้างสกายแลนด์จบนะครับ แกะเนี่ยมีโอกาสที่จะดึงกลับเมืองได้หลายรอบนะครับรอบแรกคือตอนสร้างแลนด์มาร์คที่ตัวเองอยู่นะครับรอบสองคือเชิญแกะและสร้างสกายแลนด์เออมีโอกาสดึงกลับเมืองเยอะนะครับ ตัวเดิมใบแรก
จะได้เล่นก่อน
เยี่ยม
ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
อ่าคอตูมออกไหม โอ้คอสออกอันนี้สบายเลยนะครับ ห้าสกายแลนด์คือชิวๆเลย
ที่
เชิญแกะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างสกายแลนด์ดึงกลับเมืองให้หน่อย ดึงกลับเมืองนะครับสร้างสกายแลนด์สองหลังและยังไม่ได้ทอยเลยนะครับ สิบสอง อ่ะมาเดี๋ยวผมทำช้าๆให้ดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมจังหวะที่สร้างมันจะได้กลับก่อนนะครับ และจังหวะนี้ได้เชิญแกะเชิญแกะอีกสร้างสกายแลนด์มันจะได้กลับอีกนะครับถ้ามันไม่ออกมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดูนะ สร้างสกายแลนด์ ปึ๊บ เห็นไหมมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเอ้าชิบหายมันออกครั้งเดียวนี่หว่าโอ้โห แต่ถ้ามันไม่ออกอะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้ามันออกมันก็จะออกแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการทอยนะครับ โอเคสร้างได้กลับไหม
เลือกพื้นที่
อ่ะมันได้กลับนะครับอันนี้คือดีมาก อ่าเราก็ได้กลับไป เชิญแกะอีกหนึ่งทีนะครับลงตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
และสร้างสกายแลนด์
พื้นที่
อ่าเห็นไหมประมาณนี้ครับไม่ยาก ชิว
เก้า
อ่า
พื้นที่
ถ้าห้าสกายแลนด์คือตัวไหนก็ได้ครับขอแค่สร้างแลนด์มาร์คดีๆอ่ะ ปึ๊บสร้างสกายแลนด์ จบนะครับอ่า combo ให้ดูประมาณนี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับจี้ที่เราเอาไปลองเกียนดูนะครับเป็นจี้ดึงกลับเมืองตัวนี้นะครับกลับเมืองได้ทอยต่อนะครับเอาไป combo ได้หลายหลายแบบมากๆเลยนะครับเท่าที่ผมลองดูอะใน ไอ ดี ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผีเสื้อเนี่ย ผมอยากลองกับตัวคอร์สว่ะนะเดี๋ยวผมไปดู ไอ ดี ลองว่า ไอ ดี ไหนที่ผมมีผีเสื้อตัวนี้ที่มีคอร์สบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปเอาลองมาเล่นดูบอกเลยว่าเกรียนนะครับสายสร้างเมืองเนี่ยถูกใจมากเอออยู่ดีตัวพวกนี้จากที่แบบไม่ค่อยได้จับนะครับดันโหดซะงั้นนะในด่านพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเมเลียวเนี่ยเมเลียวคือแต่ก่อนมันเอาไว้เล่นล้มนะทุกวันนี้เนี่ยเอาไว้วีคคนแรกนะชิวๆเลยนะห้าสกายนะครับแต่ถ้าเป็นลีกหรือทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันต้องสร้างเจ็ดหลังนะครับอันนี้ก็ต้องหวังพึ่งดวงแล้วว่าของเราจะออกดีแค่ไหนนะครับถ้าออกดีๆเนี่ยก็ไปเจ็ดหลังได้อยู่นะครับสำหรับเมเลียวส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมผมว่าค่อนข้างลำบากนะถ้าเป็น ผีเสื้อผีเสื้อถ้ามีคอร์สทอยต่ออาจจะทำได้นะแต่แก่เนี่ยจากที่ผมเอาไปเล่นดูอะห้าสกายแลนด์นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้นะแต่ถ้าเจ็ดสกายแลนด์เนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีทอยต่อเมื่อจบ turn นะครับหรือไม่ผมอาจจะหาใส่หมวกฟาโลมาก็ได้นะอาจจะจัดเซตใหม่เงี้ยหมวกฟาโลก่อรอยฟาโล ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าและกันนะวันนี้เนี่ยก็โชว์เท่านี้นะสำหรับจี้ของเรานะครับเอามาจัดเซตกับตัวสร้าง land ดีๆทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยว่าเถื่อนนะจังหวะที่เราสร้างสกายแลนด์จี้ตัวนี้จะออกและทำให้เราเนี่ยสามารถกลับเมืองได้นะถ้าเรากลับไปที่ landmark ก็จะได้สร้างสกายแลนด์อีกหนึ่งหลังนะครับทอยครั้งหนึ่งสร้างสกายแลนด์ได้ทีละสองและถ้าออกในการทอยครั้งที่สามเนี่ยนะครับเราจะได้ทอยต่ออีกหนึ่งครั้งเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับจี้นี้ก็ลองดูในคลังคุณนะเป็นจี้ที่ค่อนข้างเก่านะเลื่อนไปล่างๆหน่อยนะครับดูว่าคุณมีจี้นี้หรือเปล่านะก็เอาลองจัดมาเล่นได้นะแต่ถ้าอยากได้จี้เกรียนๆทันสมัยหน่อยก็รถบัสเบรกแตกนะบอกได้เลยว่าใครมีก็เอามาจัดเซตเล่นได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้โชว์ให้ดูประมาณนี้ครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันด้วยนะครับหรือใครมีอะไรดีๆเซตอะไรดีๆนะครับวีคเร็วๆเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย